สายยางรั่วส่วนมาก เราก็จะตัดแล้วก็ต่อใหม่ นี้ ความรู้ดีๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ เช็ดให้แห้ง ปิดแผลตรงนี้ก่อน กลิ้งเทปพันสายไฟ รอบ เราต้องเช็ดให้แห้งก่อน เวลาเราพัน เทปเนี่ย สายยางเนี่ยจะต้องแห้งสนิท พันลวดแบบนี้มันจะได้ตึงๆแน่นๆพันหลายๆรอบ ใช้ได้จน สายยางขาดหมดเลย ชลุกฉลานอ้าวเทปหมด ไม่เป็นไร เทป พันสายไฟม้วนหนึ่ง ใช้ได้หลายแผล ก็แล้วแต่ว่าแผลเล็กแผลใหญ่ เป็นอันว่าเข้าใจกัน <laughs> เห็นไหม แน่นตึ๊บไปละ อันนี้ต้องพันหลายๆรอบหน่อย เดี๋ยวไปเอามาอีก มันหมดพอดี ไม่มีคำว่ารั่ว พันไปเถอะ มาแล้วครับ อย่าลืมครับ สายยางจะต้องแห้งอ่าพันต่อ กลิ้งแบบนี้ เพื่อความชัวร์ก็หลายๆรอบก็ได้ ครับเอาแค่นี้ความยาว ดูตามขนาดก็แล้วแต่แผล แผลใหญ่แผลเล็ก แผลใหญ่ไปก็ดูก็ถ้ามันไม่คุ้มค่าปะก็ตัดต่อเอา กลิ้งแบบนี้มันจะได้แน่นๆดี ดูไปด้วย ถือว่าผ่านเลยนะ ส่วนมากจะตัดต่อกันไม่รู้วิธี เรารีดด้วย เทปมันแน่นๆนะพันอีกรอบนึง อันนี้ไม่ใช่อะไรเพื่อความชัวร์ เทปพันสายไฟม้วนละสิบบาทก็โอ้โห ใช้ไปเถอะ ความรู้ดีๆมาฝากท่านผู้ชมมั่ง <laughs> พักของแปลกของทนสิทธิ์ก่อน โอเค เอา เป็นไรทำไม ลืมรีดนะครับ อืม ยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆด้วย นอกจากหาของแปลก ที่เป็น ของทนสิทธิ์และไม่ทนสิทธิ์แล้ว ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆก็ยังมีไอเดียดีๆมาฝากเสมอนั่นแหละ โอ้ยเหนื่อย พันในตัวยาว เสร็จแล้วก็จะประมาณเนี้ย อันนี้แผลค่อนข้างใหญ่หน่อย แต่ก็พอปะได้